มาแล้วมาแล้วตา อะไรก็ไม่รู้หนักมากเลยเนี่ย
อะไร
ไม่รู้เหมือนกันของตาเนี่ย
ไหนไหนมาวางนี่สิ
เขาบอกของคุณธานีอ่ะ
ไหนมายกไหวเปล่าเอ้า ปึ๊บ
อึ๊บอ้าว
โอ้ อารู้แล้วเอามิ้นนั่งก่อน อ๋อนี่ไง
อะไรของตาเนี่ยฮะ
ฮะ
สั่งอะไรมาอีกแล้ว
เครื่องมือเนี่ย เครื่องมือเนี่ยมีเกี่ยวพี่มาตัดได้ของตาเนี่ย
แล้วทำไมมันใหญ่จัง
โอ้มันเครื่องใหญ่เนี่ย เดี๋ยวตัดก่อนเนี่ยมาใหม่เลยเนี่ย มาจากอะไรบริษัทอะไรเนี่ย ก่อนนะ เอามิกกี้ดึงออก อ่ามาละ อึ๊บอึ๊บเอาละ เอามิกกี้ตัด
ตัดไหนตัดเชือก
ดีดเลย ดีดไป ดูสิเป็นไง ตัดเลย เอาเปิดเมื่อกี้เปิด อ่ามีอะไรบ้างเนี่ย
โห
อะไรเนี่ย
อลังการมาก
โอ้นี่เอกสารเหรอ เอกสารเงื่อนไขการประกันอะไรเนี่ยของบริษัทเขาเนี่ย โอ้ยอะไรบริษัทเจมาร์ท เจมาร์ทสวานไงเนี่ยสวาน
หลายใบเลยเนาะ
เออสวานตั้ง อ่าเปิดดูที่เขามีอะไรบ้างวางไว้ตรงนี้ก่อน เอาเมื่อกี้ดึงออกมา มีอะไรเนี่ยน้ำมันเต็มเลยเนี่ย เคลือบน้ำมันกันสนิมเอาไว้ ก่อนนะ เออ เอาวางตรงนี้ก่อน วางตรงไหนอ่ะ หยิบมาดู มีอะไรเนี่ย อ๋อนี่ฐานมัน
เริ่มมาก็ใหญ่เลย
เออ ฐาน นี่อะไรอ่ะ
ต่อไป ต่อไปอะไร
ขาตั้งอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเจาะ สว่าน นี่อะไรอ่ะ ใบประกาศ กาดกันกระเด็นเข้าตา
อ๋อ
ต้องมีมือจับมีน็อตด้วย เมื่อกี้เลี้ยงไว้ดีลูกเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ เออเลี้ยงไว้เลี้ยงนี่ด้วยเอาเลี้ยงไว้ มีอะไรเนี่ย อ๋อนี่ปากกาจับงาน กาจับงาน
มันเยอะแยะเต็มไปหมดจะหมดยังน่ะ
ยัง เยอะเลยเลี้ยงก่อน มีอะไรเนี่ย เปิดดูดิ
ตื่นเต้นอะไรอ่ะ
ไม่ดูดิ เปิดดู นี่เลยท่อตั้ง
อ๋อ อันนี้ไงตา
ขาสว่านมัน
นี่
โอ้นี่
นี่
ประแจหมุน สำหรับหมุนหัวดอกสว่านไง
หมดแล้วหมดกอง
ดอกสว่านนี่อะไรเนี่ยโอ้โหหนักอันนี้หนัก หนักมาก
ไหวไหมน่ะ
หนักมาก
อึ๊บมาอึ๊บโอ้โห เงือกเลยแหละ
เยอะแยะเนี่ยเปิดดิเปิดดิ นี่ ยี่ห้ออะไรเนี่ยอ่านนี่เมื่อกี้ อ่านว่าอะไรเนี่ย
เจมา
เฮ้ย เจม่าเจม่าเจม่า
เจมา
เจม่านี่ค่ะเครื่อง เดี๋ยวก็ต้องมามานั่งประกอบทำใหม่ โอ้ย นี่ตาสั่งมาเนี่ย สั่งมาสว่านเอาไว้ใช้งาน เป็นงานมาตรฐานดีเหมือนกัน เออ ครับวันนี้ได้ซื้อ สว่าน ตั้งโต๊ะตัวเล็กมาหนึ่งตัว ของเจม่า ผมจะสาธิตดูรายละเอียดว่า เจม่า เขามีรายละเอียดอย่างไรบ้างรายละเอียดของมัน คือสเปคของเขาครับสเปค เนี่ย voltage ของเขาเนี่ย เป็นไฟสองร้อยสามสิบโวลต์ห้าสิบเฮิรตซ์ power input นี่ครับห้าร้อยวัตต์ห้าร้อยเท่ากับครึ่งแรง ซึ่งมอเตอร์ทั่วไปก็ไปประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับขนาดเล็กนี่มีถึงห้าร้อยวัตต์ค่อนข้างจะสูง นะครับ นี่ capacity เป็นของไอ้ตัวดอกสว่าน สามารถจับได้ถึง หนึ่งจุดห้า ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ไปถึง สิบหก มิล ถือว่าจับได้กว้างพอสมควรนะครับ ได้กว้างพอสมควร ใช้หัวสว่านเบอร์ สิบหก ถึง สิบหก มิล ครับ ความเร็วของเขาเนี่ยคือได้ห้า speed ห้า speed หก หกร้อยถึง สองพันห้าร้อย รอบ ของเขา ความเร็วของเขานะครับการซื้อสว่านเราก็ต้องดูจาก ดูจากที่เขาจะมี มีใบ ใบวิธีการใช้งาน ครับซึ่งสเปคข้างกล่อง กับสเปคหนังสือเนี่ยมันจะต้องตรงกัน เห็นไหมครับ สเปค มันจะต้องตรงกัน นี่ เออเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกัน ห้าร้อยวัตต์ ดอกสว่าน หนึ่งจุดห้า ถึง สิบหก มิล ในกล่องมีอะไรบ้างผมจะสาธิตให้ดู ครับในกล่องเขามีหนึ่ง นี่มีการ์ด กาดนะครับ สองน็อต นี่น็อตคือน็อตที่น็อตยึดยึด สำหรับยึดขาตัวนี้ ต้องดูจากสเปคนะครับสเปคในในโบรชัวร์ การใส่ใส่ถูกนะครับเรียงนี้เรียงน็อตอย่างนี้ บางคนใส่เรียงผิดแล้วจับไม่แน่นมันก็จะสั่นดัง ครับแล้วนี่ ประแจขันดอกสว่าน ประแจ L ฐานสองก้อน นะครับ แล้วก็ ตัวจับชิ้นงาน แล้วก็ตัวยึดน็อตสองตัวยึดชิ้นงาน ยึดยึดยึดแท่นชิ้นงาน นี่ขาตั้งเหล็กหล่อ เหล็กหนา ไม่เหล็กเหนียวนะครับแต่ว่าหนาเนี่ยพอสมควร เหล็กหนาพอสมควรนี่เสา เสาสว่าน อันนี้เป็นแท่น แท่นสำหรับบางชิ้นงาน อ่ะ ส่วนใบนี้คือ หัวจับดอกสว่าน เป็นดอกสว่าน ซึ่งใหญ่มากเลยครับใหญ่ใหญ่ใหญ่จริงๆนี่เป็นตัวของ อ่า มอเตอร์ ครับมอเตอร์ อันนี้เป็นตัวเลเซอร์ วัดชิ้นงานได้ ว่าติดตั้งเราจะดูได้ทีความชัดเจน นะครับ แล้วก็มีข้อนี้พอสังเขป นะครับก็มีมาให้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบกันดู ครับเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ใส่น็อต ใส่เข้าไป ให้ตึง เอาละ เรียบร้อย อันดับต่อไป ครับแท่น แท่นจับชิ้นงาน อืมใส่เข้าไป ล็อกให้แน่นปุ๊บก่อนตั้งตรง พอประมาณครับ สามารถปรับได้นี่ครับ ซ้ายขวา ซึ่งมีตัวล็อกอยู่ข้างล่าง นะครับ ล็อกอยู่ข้างล่าง หัวน็อตปรับได้ ต่อไปตัวจับชิ้นงาน ใส่เข้าไปแต่น็อตล็อก มันล็อกเข้าไป ใส่น็อตข้างล่าง ครับไปข้างล่างจะให้แน่น หรือก็ไม่ต้องแน่นมากพอสมควรพอที่เราจะเลื่อนได้บ้างนิดหน่อย นะครับผิดจับชิ้นงาน ครับ สำหรับเลื่อนงานได้ครับ เข้าสามารถบีบไขออกก็ กว้างขึ้นกว้างขึ้น กับชิ้นงานสะดวกต่อการทำงานนะครับ ครับผมได้ยกขึ้นมาตั้ง ใส่บนเสาเผอิญติดน็อตล็อกอยู่ ผมก็ต้องคลายออก ยึดน็อต ตัวสว่านกับหัวเสาให้แน่นเรียบร้อย ครับใส่มือจับ โยกสว่าน ขันโยกสว่านให้แน่น ครับเหมาะสมมากเลยครับเหมาะมือจริงๆเลยขันโยกสว่าน ลองเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงดูนะครับเพื่อความเรียบร้อย ติดตั้งการ์ด ป้องกันเศษโลหะ เข้าตาอันตรายมาก ซึ่งจุดนี้สำคัญ เป็นความมาตรฐานความปลอดภัย ฉะนั้นเราควรต้องติดตั้ง ครับอันนี้เป็นหัวสว่าน ซึ่งติดมากับ แท่นสว่านเจมา มีขนาด หนึ่งจุดห้า มิล ไปถึง สิบหก มิล ซึ่งสามารถใส่ดอกสว่านได้ถึง หกขุน ใหญ่โตมาก เราต้องใช้มอเตอร์ขนาด ห้าร้อย วัตต์ ซึ่งติดมากับแท่น ถึงจะใช้ดอกสว่านตัวนี้ได้ ผมมีดอกอยู่ สี่หุนลองใส่ดู ครับหลวมเลยครับยังใส่ได้อีกนะครับผมมีดอกห้าหุนอีกตัวหนึ่ง ลองใส่ดูครับก็ยังใช้ได้อยู่ครับใช้ไปจนถึงหกหุน ครับมีความสามารถใช้ได้โอเคเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับเวลาเราใส่ หัวสว่าน ควรเก็บดอกปลายดอกจับให้เรียบร้อยซะก่อน จากนั้นเราเอาไม้รอง ถึงตอกได้ ใส่ถ่านติดตั้งสวิตช์ สำหรับเป็น ส่ง เป็นเลเซอร์ เป็น remark ของดอกสว่านที่เราจะต้องเจาะ เป็น remark สำหรับเราจะต้องเจาะดอกสว่านจะตรงกับ remark พอดี นะครับ ครับขณะนี้ผมมีงานชิ้นเล็กอยู่ ก็จะทดลองทดสอบชิ้นเล็กไปก่อน ครับยอมรับเลยว่าดอกสว่านนิ่งมากเลยนะครับได้ความสามารถของเขาเจาะได้ เล็กๆก็นิ่มดีนะครับเสียงก็ไม่ดังมาก เท่าไหร่ เจาะนิ่มดี เจาะนิ่มมากเหล็กสองแผ่นคู่นะครับเจาะคู่กันไปเลย ครับทะลุเลยเนี่ยเนี่ยทะลุแล้ว ครับเนี่ยทะลุแล้ว ครับ ผมได้เลือกหาคัดสรรสว่านมานานพอสมควร มาถูกใจตัวเจม่าตัวนี้ มี safety ที่ฝากล่องสายพาน สามารถจับดอกสว่านตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า มิลถึง สิบหก มิล มี safeguard ป้องกันเศษเหล็กเข้าลูกตา มีเลเซอร์กำหนดเป้าหมายของดอกสว่าน มีพลังงานขับจากมอเตอร์ ห้าร้อย วัตต์ โดยใช้ขดลวดทองแดง ผมเคลือบน้ำมันเอาไว้ป้องกันสนิมมาเคลือบภายหลัง ผูกดอกสว่านไว้ให้ดี เวลาใช้งานจะได้หาเจอ ถ้าหาไม่เจอแล้วความดันมันก็จะขึ้นต้องทายาหม่อง เครื่องมือดีใช้งานผิดขาดการบำรุงรักษา พังทุกเครื่อง เครื่องโบราณร้อยปี ใช้ให้ดีๆ ยังอยู่กับเราทุกวันนี้ ยังสวยงามดี และยังใช้งานได้สม่ำเสมอ ผมไม่ใช่เป็นผู้ค้าหรือผู้ขาย มาบอกกล่าวเล่าให้ฟังในฐานะหัวใจความเป็นช่าง อยากรู้จักกัน พิมพ์ชื่อธานีห้องทองแดง สวัสดีครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ โปรดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม จนจบคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ